สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี มื้อนี้สิพาพี่น้องเลาะบ้านพี่น้องเอ้ย พอดีเห็นเขาเจ้าโพสต์ขายหมากไม้หั้นนะ บ่ได้เข้าในเมือง บ่ได้ไปตลาดเลยพี่น้อง ช่วงนี้ เขาเจ้าขายหมากไม้ หมากนัด หมากโม บ่ได้กินหมากไม้มาหลายแล้ว หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าสิไปซื้อหมากไม้มาสู่ครอบครัวกิน ຂົวเหล็กบ้านนาโมง บรรยากาศในหมู่บ้าน ช่วงนี้คนก็สิออกไปอยู่ไฮ่อยู่นาส่วนหลายเนาะ บ้านก็สิเงียบแหน่ แล้วข้าวแล้วน้ำบ่ได้ คนแซวๆ อยู่บ้าน บ้านนาโมงนี่มีหลายซอยพี่น้อง ซอยก็แม่นเข้าไปจนสุด เบิ่งคือบ้านน้อยๆ จริงๆ แล้วก็บ้านใหญ่ เอ้า แค่นี้คือมีน้ำสลิด อ้าว ฝนตกคือบ่ได้วะ ตกวางอันนั้นบ่จัก เออ ทางนี้สิแฮงกว่า จอดอยู่เฮือนยาเชิญเด้อ สิเก็บผักอันนี้ก่อน เก็บผักอีก หยังเกาะ ผักบัวละพาก่อน จอดแคมทางก็ได้ฮ่ม งามงามได้ดิ จอดอยู่ฮ่มนี่แหละ ถอดกุญแจไว้ อันเขาไปขอนำลาวไป พอดีอันว่าสิตำตีนไก่ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย นี่ผู้ ผักบัวละพาลาวหลายหลาย ลาวบอกอยากได้มาเก็บเอาโลด บ่มีไผกิน มันจนแก่เบิดแล้วพี่น้อง เฮาก็เหน็บ เหน็บปลูกอยู่ ใส่มันเป็นอะไร หำน้อยนอนอยู่กับพ่อ มื้อนี้พ่อว่าตอนแลงสิไถนา นี่ก็เป็นดินที่เฮาซื้อไว้พี่น้องเอ้ย ซื้อไว้อนาคตข้างหน้า บ่แน่พี่น้องเอ้ย น้องธันวาอยากมาอยู่ก็ให้น้องธันวา พี่ยาเชิญอยู่พี่ฤทธิ์แล้วเผากล้า พอดีต้นมะม่วงเฮาก็มาปลูกซื้อไว้แต่ปีกายหรือ2 ปีเลย หากเห็นมันใหญ่เนี่ยจักหน่อยต้นหนึ่งน้ำตาย นี่ อันนี้สิเป็นมะม่วงโลหน่วยใหญ่ๆเด้พี่น้องเฮาซื้อมาปลูก ดินนี่ก็ซื้อไว้ประมาณ2 ปีแล้วบ่เนาะได้2 ปีแล้วบ่จ๊ะ นี่นิดนึง ย่าเชิญเอาอัน น้ำมาโพะให้มาปานนี้ให้ งามอยู่เด้อต้นมะม่วงก็ได้ ติดถนนบัดนี้ อนาคตไว้ให้ลูกเนาะพี่น้อง เพื่อลูกอยากมาอยู่บ้านบ่อยากอยู่นา คือพ่อกับแม่นี่คือสิบ่ได้เข้ามาง่ายดอก เพราะว่า ได้ปลูกเรือนอยู่นาแล้ว นี่ก็ดิน ก็ซ้ำที่พี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยดินก็ ซื้อในช่วงหั้นก็ยังว่าได้ดีอยู่พี่น้อง ซื้อมาในราคา เราก็บ่รู้ว่าจักตารางเมตรเราก็เคยถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก นี่ก็เดินแต่นี้แจหัวนี้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆค่ะ นะก็ตามที่แจหัวยาเชิญหั้น 60,000 บาทติดถนน บ้านนาโมง
เอาโลกโอ้ยสิเด้
<laughs> แล้วตื่นเนาะ
ตามุมมุมมุมว่ามาอยู่นี่แล้ว อ่านหนังสือเรามาเอาปลามาลงตามแล้ว
อยากนอนบ่ลมพัดตาบ่เนี่ย
จักมันแสบเฮ้ย งัวกล้วยแต่เก่ามื้อนี้คือว่าบ่เห็นปานใดคู่มื้อ
อยู่ดีมีแห้งอยู่แต่ว่า
ยมื้อนึงก็ไปซักยากลางคืน
โอ้ย
บิดท้องเฮ้ย
พี่สาวเฒ่าแม่เนาะ
บิดท้องเลย ทนบ่ได้เลยก่อนเอ้ยกูนี่กูเจ็บแห้งเส้นอยากปานนี้ กูทนบ่ได้ก่อนเอ้ยมื้อแล้วมาอาบน้ำสิเก็ดเอ้ยกูเสือลูกเอาไปซักยา สองเข็ม มาผัด เมื่อแล้วกินอีกเด้อยาผัดยาผัดกินอีกเม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งจะมาบิดท้องขึ้นบ่านี่จนถ่ายสองเถื่อจังนอนอยู่และคันก่อยก่อยอยู่บ่จักลาย
โอ้ยนะ แล้วใช้กาเจ้านะเนี่ย
นี่ดิสองตานี่
ปีนี้เฮ็ดซ้ำนี่บ่ปีนี้
โอ้ยเฮาบ่มีแห้งลูกเขาก็บ่ให้เฮ็ด หาขับพอมัน บ่เฮ็ดมันผัดยันหน้าเป็นลูกเป็นปองเนาะเฮ้ย
เออ แต่ใช้หอดใช้หาหน้าหญ้าเชิญ
ต้องลุงแล้ว มีน้ำนะของเขาเจ้าบ่งเขาสิมาแล้วนะ
ไปเบิ่งกาหญ้าเชิญกันพี่น้องเอ้ย
ตกฟ้าแล้วอีพ่อมึงน่ะ
ตกแล้วบ่ ตกตาหนึ่งหรือสองตานี่แหละคือว่า
โอ้ย
โอ้ยกามันนั่นน่ะเนาะ มันห่างไงเชิญเลย แล้วตกก่อนเฮาได้หนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันซ้ำกัน
นั่นเด้ ไล่กันของเจ้าตกแฮม
อืม
ข่อยตกแฮง ข่อยดึง ข่อยเจ้าตก ดึง
เด้นี่พี่น้อง
ก็อีน้อยละว่าให้อีน้อยเมือ
อีแม่ แม่ย่าเป็นคนหว่าน
มาแวะ
เด้นี่ ตานี่ก็ไคแน่อยู่เนาะลีด
อันนี้งัวอ่อยไผแหละอันนี้
เขาเจ้าขาดนาบ่
นาหว่านจ้ะ
เฮ็ดนาหว่านบ่ เฮ็ดนาหยอดนั่นเด้ อันนั้นน่ะ เห็นบ่ ถังข้าวเขาน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เออ นั่นแหละจังหวะนาหยอดเอา เนี่ยเขาไถได้เป็นเท่าไรไฮ่เลยนะ
นาเขามัน
จังหวะ จักใช้นาหญ้าเซินจักฮอดไส เด้นะพี่น้อง เขาเจ้าหยอดเอา เห็นบ่ ทางแดงๆ กัน เบิดแล้วก็เติมบ่ เฮ็ดนาหยอด เออ เฮาก็สิเห็น อันนี้สิเป็นนาหญ้าเซินนี่ ไป
น้อยว่าบักคำน่ะก็เต้นดงๆ
เออ
เต้นดงๆ ได้โอ้ย
บ่กล้าพามาเล่นนะ
กูก็อยากไปอยู่อีน้อย ฉันไปร่วมกันไปกับหมู่สามค่ะ เขาย้ายปี เพิ่นเลิกว่านี่ 5 โมงจะได้เลิก เลิกร่วม มันก็ย่างมากับหมู่อะ เสียได้กูก็ได้
แล้วก็นอนอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็นอนเฝ้ากล้า เอางัวไผซั่นน่ะ
งัวเฮา
เออ ไปอยู่ ปะ ไปเอาปะ
ไล่เป็นผู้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 แล้วไล่ขึ้นบัดบ่ค่ำนี่ก็บ่อึดแล้วงัวจะหน่อยมันก็ลงมาเลยนายกุดไล่
เออ ไปเอาเก็บผักกันด้วยยาเอ้ย พอผักกระถิน ต้นส้มพอดีแล้วก็ปลูกได้นะ นี่ผู้ เดี๋ยวแจหัวนี่ ว้า หมากกระถินดกอีหลีพี่น้อง พอกระเทินมันจัง เออ เด้ๆ งาม งามแท้ๆ พี่น้องเอ้ย มีเท่าไรต้นพุ้น บ่มีเบี้ยมันบ่เนาะ เอาเบี้ยมันไปกะไปปลูก อีกกำลังเด็ด เป็นป่าเลย ป่า มันกระถินแล้วก็ดกไปเลย โอ้ รุ่นคำบ่นี่
รุ่นแม่ซื้อไปรุ่นในแม่จักนะ
อ้าพี่น้องเอ้ยสบู่
ค่ะเลย
พ่อค้ารอบอกต่อ รุ่นเงินรุ่นคำ อันนี้เขาฉีกออกเลยได้ดิ
ใช่
นะบ่มีอันนั้นเด้เขาเปิดเบิ่งแล้วขนาดนี้ บ่เอาได้ขนาดนี้
นี่ตัวพี่
ต้องมีแบบนี้เด้นี่
อืม
ก้อนเท่าไดนี่45,000พู้แพงแท้ลีดเขาว่าอันเปิดเบิ่งในรุ่นอัน รุ่นเงินรุ่นคำพุ่นว่ะ
ชื่อลองไปเบิ่งดูแม่จักก็ได้
<laughs> ไปรุ่นนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย เขาว่าแจกคำ เบิ่ง จับเบิ่งดูลีด
นี่
ซื้อไปรุ่นจักกล่อง ก็
นี่รุ่นตัวนี้เอารุ่นตัวนี้
<laughs> ลีดว่าก็
นะ
ซื้อเอาแม่ลีด
มาเอาไว้ซื้อเงินมาเอามา
เอาว่ามันนำสิออกให้ก่อน ถือผู้ละกล่องบ่
มันน่าปัจจุบันเบิดเลย
เออแม่นำออกให้ก่อน
ซื้อหาเอาสาเอา
<laughs> มาลุ้นคำนำกันพี่น้อง อ่ะเด้อๆๆมาลุ้นนำกันเพราะว่าเขาใส่คำแล้วก็ใส่เงินไว้ในนี้ คือสิโชคดีแท้หลีดเฮานี่
นี่เอาตัวนี้
แต่รวยบ่เขาแก้แล้วหลีดเอาต้องเอาสติกเกอร์
เข้าแก้แล้ว
ตัวนี้นี่คันแบบนี้นะเขาบ่แก้นี่ คันแบบนี้ก็บ่แน่ใจนะเห็นบ่กล่องมันนะเห็นบ่
อืม
เขาส่องมึงแล้วคนนั้น
เนี่ยเข้าแก้มันที่เขาบอกขาเราว้าไปอีก แต่เขาแก้ใส่
ป้าปุกตัวนี้คือปุ้งๆแท้หลีดนี่นะ นี่นะอุ้ยเอาตัวนี้แล้ว
อุ้ย
เอาตัวนี้แล้วหลีด
เอาตัวนี้ค่ะ
เออเรียกว่าได้คำเขาใส่น่ะบักคำบาทหนึ่งแล้วก็โอ้ย แล้วก็เงินเนาะ บ่เทื่อก็ใบแสนก็คุ้มได้ดีดเอารถตัวนั้นน่ะ
เอาตัวนี้
พู้นน่ะบ่ได้เหลือโชคไผโชคมันได้หลีด แม่น้ำก็บ่ฮู้ว่ามันตัวใดแหน่เขาใส่ตัวใดแหน่
นี่แหละเอาตัวนี้
ฮะ
นี่เอาตัวนี้
แม่นบ่หลีด
นี่เอาตัวนี้มันปุ๊บดี
<laughs> แต่สิรวยเด้อพี่น้องเอ้ย
ห้าสิ ห้าสิแก้อยู่นี่เลยใช่ปะว้าไป
บ่โอเคอยู่เที่ยงเฮามันจะมีรุ่น
เนาะ
โอ้ยตัวนี้นักๆลีดเอาตัวนี้มานำนะ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
<laughs> เบิ่งขึ้นซะก่อนซื้อมาเท่าใด ว่าสิมาซื้อบักหนัก ไปซื้อไปรุ่นเขา <laughs> แต่สิรวยเด้อบัดนี้ เอาป้าไว้ก่อน หาซื้อมังนัดกัน มังนัดนี่มาเขาได้เกาะ หอมๆพี่น้องซื้อมากิน
นี่ดิ30,000
30,000เออเขาก็สิด่าเลยเนาะมีป้ายทำไมไม่ดู ลืมเบิ่งมัวแต่เบิ่งหมังโม 30,000เบิด
60 บาท
70 อันนี้นะ 80 หน่วย 60 บาท 50 บาท บ่มีบ่เนาะ 30 บาทบ่ หน่วยเท่าใดนี่ 80 บาท มีหน่วย 80 บาท
ตึ้งๆ
บ่มีรุ่นน้อย มีแต่รุ่นใหญ่บ่ บ่มีหมากน้อย ทางนี้บ่
ผู้ทางนั้นเอาไปเลือกเอา ผู้กองอยู่ทางนั้น ผู้กองอยู่ผู้ทางนั้น
เจ้าเขียนไว้เบิดบ่ อันนี้
เขาเขียนไว้เบิดเลย
ซุมนี้หน่วยละเท่าใดนี่
เขาเขียนไว้อยู่แล้ว
ไปเบิ่ง
ทางนั้นก็มีกองอยู่นะ
ไป เตรียมตัวรวยบัดนั้นเนาะ น้องหลีบ <laughs> สิรวยหรือหาสิทุกข์แบบต่อไปบ่ เออ ราคาเงินกีบบ่ หรือเงินบาท ที่หน่วยละ 20 ก็มีลิตร อู้ แตก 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 แตก
อุ้ย อุ้ยแม่ ว่าตามันถี่ ตามันห่างสุกค่ะว่ะ
หมากโมพี่น้องเอ้ย อ่ะ หมากนี่
7,000 กีบบ่
แม่นบ่ จักพัน 15,000 ละ 20 บาทแหละ นี่เอาหมากนี่นะดีเด้อ หมากหนึ่งก็พอ อ่ะ ไป พี่น้องเอ้ย ซื้อหมากโมก็พากันกลับแล้วบัดนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ